สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาทุกท่านมาชมความงามของปราสาทพนมวัน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านโน้นนะครับ ข้างในก็มีซากปรักหักพังเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านโน้นน่าจะมีการ ต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นที่จำหน่ายตั๋วเข้าชมปราสาทพนมวันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่าเข้าชมคนละเท่าไหร่นะครับ
10 บาทครับ
10 บาทนะครับมีวันหยุดไหมครับที่นี่ อ๋อไม่มีเปิดทุกวันเลยนะครับ เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
แต่1 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ
อ๋อ1 โมงก็คือหมายถึง7 โมงเช้าใช่ไหมครับ7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเนาะอ๋อถ้าคนไทยเรา10 บาทใช่ไหมครับ ถ้าต่างชาตินี่คนละเท่าไหร่ครับพี่ อ๋อถ้าต่างชาตินี่50 บาทอ่ะเดี๋ยวจะมาซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปชมกันนะครับ ทุกท่านครับ อยู่ระหว่างการบูรณะนะครับ เขาติดป้ายบอกไว้นะครับ นี่ก็ เป็นก้อนหินเต็มเลยนะครับ มาดูกันครับบรรยากาศของปราสาทพนมวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ครับ ก้อนหินนี่ เยอะมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับที่ปราสาท หินพนมวันนะครับ ซึ่ง เป็นปราสาทหินโบราณนะครับ นี่ก้อนหิน ที่เขาเตรียมเอาไว้บูรณะนี่ครับแบบ มันก็น่าจะ อยู่ในปราสาทเอามาจากปราสาทนี่แหละครับ ที่มันพังทลายลงมานะครับ แล้วก็ กองกันเยอะทีเดียวนะครับ นี่คือปราสาทหินพนมวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวไปชมตัวปราสาทกันนะครับ และนี่ก็เป็นตัวปราสาทหินพนมวันนะครับ ผมถ่ายย้อนแสงนิดนึงอาจจะดำหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับทางด้านโน้นครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมภายในตัวปราสาทพนมวันนะครับ นี่คือปราสาทพนมวัน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ทางเข้าก็คล้ายๆกับประตูปราสาทหิน ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มันทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ เข้ามาข้างในนะครับ ก็สวยงามนะครับ ทางด้านโน้นก็มีเจ้าหน้าที่กำลังทำความสะอาดตัดหญ้าอยู่นะครับ นี่คือปราสาทหินพนมวัน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา รูปปั้นโบราณสวยงามมากๆนะครับ นี่คือปราสาทหินพนมวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นปราสาทที่สวยงามนะครับ มีนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวด้วยนะครับทางด้านโน้น ก็ยังถือว่า มีความสมบูรณ์อยู่บ้างนะครับ สวยงามนะครับ ปราสาทพนมวันนะครับ หรือว่าปราสาทหิน พนมวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ออกไปทางด้านนี้นะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวออกไปทางด้านนี้ไปดูกัน ปราสาทพนมวัน เป็นปราสาทขนาดกลางๆนะครับ ที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็โดดเด่นครับในก้อนหิน อยู่ทางด้าน ข้างๆนะครับ เยอะมากๆนะครับ รอการ ซ่อมแซมนะครับ นี่ก็เป็นซากปรักหักพังนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ กองอยู่ข้างๆกับปราสาทพนมวันนะครับ เป็นโบราณสถานที่ล้ำค่าเลยนะครับ ท่านใดอยากมาชมก็ เรียนเชิญเลยนะครับ นครราชสีมา พื้นที่ทดลองประกอบหินกรมศิลปากรได้ดำเนินการบูรณะปราสาทพนมวันด้วยวิธีอนัตติโลซีสซึ่งมีหลัก รักษาความเป็นแท้ดั้งเดิมและป้องกันการเสื่อมสภาพ รวมทั้งการนำเสนอองค์ประกอบและรูปแบบเดิมของโบราณสถานโดยการนำชิ้นส่วน อาคารกลับไปติดตั้งยังตำแหน่งเดิมจึงต้องทำการทดลองต่อประกอบหินทรายที่หักลงมาจนทราบว่า แท่งหินเหล่านั้นเป็นส่วนประกอบบริเวณของอาคารแต่ละหลังนะครับ นี่ก็คือชิ้นส่วนต่างๆนะครับ